สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องครับเรามาพบกันแล้วนะครับกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันอังคารนะครับที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมาแล้วครับว่าวันนี้อากาศมันปื้นบ้างครับ ครับหรือวันที่ภาพแล้วนะครับเป็นข้อมูลแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับยังคงเห็นลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมนะครับบริเวณทะเลอันดามันนะครับภาคใต้และก็อ่าวไทยนะครับรวมถึงจะเห็นตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับบริเวณของเวียดนามตอนบนนะครับอ่าวตังเกี๋ยนะครับ ครับมาเลยเมฆกันบ้างนะครับเมฆวันนี้จะเยอะสักนิดนะครับทางทะเลอันดามันนะครับโดยเฉพาะทางทะเลอันดามันตอนกลางนะครับตอนบนนะครับ กลับมาเล่นเรดาร์กันบ้างนะครับเรดาร์ชุมพรนะครับจะเห็นกลุ่มฝนนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับหน้าชายฝั่งทะเลอันดามันนะครับตั้งแต่ประเทศพม่านะครับระนองนะครับรวมถึงพังงานะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งนะครับ กลับมาเล่นเรดาร์สิงห์พานะครับในช่วงเช้านี้นะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับทางทะเลอันดามันนะครับทางมีแนวโน้มนะครับเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งนะครับ กลับมาแลอุณหภูมิกันมั้งนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับเมื่อวานนี้นะครับวัดได้ที่ สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้นะครับวัดได้ที่ ยี่สิบสามนะครับจุดสององศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอหนองจิกนะครับจังหวัดปัตตานีนะครับ กลับมาแลฝนกันบ้างนะครับรายงานฝนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับของสถานีภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับของเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้จนถึงเจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะครับจะเห็นกลุ่มฝนนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับกระจายทั่วเลยนะครับ แล้วก็จะมีปริมาณฝนสูงสุดนะครับที่ สามสิบจุดห้า มิลลิเมตรนะครับที่อำเภอชะวางนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ กลับมาพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับจะเห็นว่าวันนี้นะครับจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากมรสุมมรสุมนะครับ ภาคเชียงใต้นะครับปกคลุมทะเลน้ำมันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะครับในหลายจังหวัดกันมากนะครับเห็นว่าฝนจะเยอะสักนิดนะครับทางภาคใต้ตะวันออกนะครับตอนบนถึงตอนกลางนะครับที่จังหวัดประจวบนะครับชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชนะครับที่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับส่วนเพชรบุรีนะครับพัทลุงสงขลานะครับทั้งสามจังหวัดนะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับสำหรับอุณหภูมินะครับวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่นะครับถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองนะครับถึง สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับยังไงก็ฝากข้อฝากเตือนนะครับประชาชนนะครับให้ระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะครับอาจจะทำให้ลมกระโชกแรงได้นะครับรวมถึงชาวเรือนะครับเดินเรือระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับเกิดจะสูงขึ้นมานิดนึงครับ เอามาแลลมกันบ้างนะครับคือลมนี้นะครับลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับห่างฝั่งนะครับอ่าวไทยอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับเว้นฝนฟ้าคะนองประมาณว่าสองเมตรได้นะครับ กลับมาแลกการคาดว่าเจ็ดวันล่วงหน้านะครับสำหรับอากาศนะครับภาคใต้ภาคนอกตอนบนก่อนนะครับเพชรบุรีจนถึงสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้พรุ่งนี้อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับส่วนวันที่ ยี่สิบนะครับถึงยี่สิบสี่นะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับ มาแลกกันบ้างนะครับครับสำหรับภาคใต้ฝั่งออกตอนล่างนะครับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาถึงสามจังหวัดนะครับจะเห็นว่าตลอดช่วงนะครับฝนอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ ต้องใครต้องการเข้ารับข้อมูลที่เป็นประโยชน์แบบนี้นะครับพบกันใหม่แล้วนะครับต่อเช้านะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน